สวัสดีทุกท่านครับจัดเต็มโหครั้งใหญ่ครับอันนี้ก็ประมาณปลายเดือนแล้วนะครับจะสิ้นเดือนก็ขึ้นเดือน1 พฤศจิกายนวันเปิดประเทศนะครับขอบคุณนะครับลูกค้าที่อุดหนุนกันและนี่ก็แนะนำไปเลยนะครับนี่กล่องนะฮะใส่บีกันเนาะเป็นปืนสั้นนะครับส่วนใหญ่ปืนแก๊สปืนอะไรของบีกันเนี่ย ก็ต่างๆได้แล้วแต่นะโอ้โหกับอย่างหนานะครับเนี่ยประมาณ นะครับนี่ก็เป็นฟองน้ำหนาครับสนใจทักมานะครับผม นี่ก็คือกล่อง นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น นี่ฮะเอาแก๊สนี่ก่อนเนาะ CO2 เนาะ ฮันเตอร์ฟอร์ดนะครับก็มาใหม่นะครับมีกล่องหนึ่งก็มี5หลอดนะครับถือว่าใช้คุ้มค่า ครับแรงด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็อันนี้ครับ แนะนำไปอันนี้ก็เป็น MK1 นะครับมาอีกนะฮะเติมสต็อกครับก็ขายหมดไปแล้วโอเคนะสนใจทักมานะครับ MK1 ก็น่าสะสมอยู่นะครับตัวนี้ครับ เป็นรุ่นที่ออกมานานแต่ความแข็งแรงความแรงโอ้โหสุดยอดนะฮะโอเคที่ตามตำนานเล่าขานนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นแบงก์กันเลยครับแนะนำ อันนี้ก่อนเนาะ มาแล้วครับเติมสต็อกแลมโบ้นะฮะ ลูกค้าถามหา โอ้โหสุดยอดนะครับตอนนี้ช่างกล้องก็ ไอแบบแกลมแกลมนะครับสีดำนะสวยงามฮะน่ารักครับ สนใจทักมานะครับผมแลมโบ้3โอเคนะครับ โอเคอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเรายกไปก่อนดีกว่าเพราะว่า บางทีมันเดี๋ยวตัวใหญ่มันจะไม่มีที่มารุ่นนี้พิเศษนะครับแลมโบ้3ใครอยากได้นี่ตัวนี้ต้องรีบนะฮะมีกระบอกเดียวด้วย สีอะไรเอ่ย สีเงินเงานะฮะโอ้หายากนะครับรุ่นนี้ ประกอบเป็นสีเงินด้านนะครับสวยงามมากนะฮะแลมโบ้3สุดยอดอลังการงานสร้างนี่ แลมโบ้3สวยงามจริงๆฮะรุ่นนี้ สุดยอดนะครับผมโอเคนะครับ แล้วก็ เราก็ พร้อมส่งเลยนะครับถ้าลูกค้าสนใจ906มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขเหมือนกันของโซโลกิน่าสนใจเหมือนกัน สวยงามฮะตามท้องเรื่อง ครับ 906T นะครับ น่ารักมากมีแส้ให้ด้วยนะฮะตรงนี้มีหนังสือไอ้คู่มือและแส้ ให้นะครับผม โอเคนะครับสนใจทักมานะครับนี่เห็นไหมฮะ โอเคนะครับ โอ้โหเล่นถ่ายครับสุดยอดให้ ชิดอย่างมากเพื่อความสวยงามรุ่นนี้โอ้โหรุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังไม่เคยเอามาโซโลกิ อะไรนะ917นะครับ T นะฮะรุ่นนี้โอ้โหนี่เป็นแบบก๊อก17เลยนะฮะ เป็นแนวก๊อกแต่ของโซโลกิโอ้โหตัวใหญ่รุ่นพี่เมื่อกี้ตัวจิ๋ว นะครับ สวยงามมากนะฮะ โอ้โหนี่ฮะยิงแบบสนั่นหวั่นไหวแล้วกันฮะก๊อก17นะครับผม นี่ฮะ โอ้โหลั่นแบบ สุดยอด นะครับสนใจทักมานะครับ917นะครับกล็อก โซโลกิงานสวยงามมากนะฮะ โอเคนะครับโอ้โหค่อยๆถือตก นี่ก็เป็นเซมม่ามาแล้วนะครับโอ้อะไรเอ่ยตรงนี้ใครถามหามั่ง เป็น อาก้านะครับเอเคนะฮะ รุ่นอะไรเนาะมีรุ่นหรือเปล่า มีรุ่นครับ CM 0048นะครับตัวนี้เป็นอาก้า ไม้สวยงามมากครับ โอ้โหอลังการงานสร้างมีคู่มือด้วย สวยงามนะครับถ่ายได้นะครับกล้อง นี่ครับมาติดเลยเห็นไหมฮะมีคู่มือให้ นะครับการประกอบกันอะไรก็โอเค นะครับนี่ก็จะมีเป็นพร้อมแบตเลยนะครับเป็นไฟฟ้าเนาะตัวนี้มีแบตเตอรี่ให้นะฮะ มีที่ชาร์จให้มีลูกให้ นะครับแม็กนะฮะโอเคสุดยอดสั่นด้วย แม็กก็สีเดียวกับไม้เลย <laughs> มันหุ้มด้วยโอเคนะฮะ ก็ถือว่าอลังการงานสร้าง โอ้โหหนักเหมือนกันนะผมว่า โอ้โหน่าสนใจ อาก้า เดินหา สวยงามไม้ก็สวยมากนะ อันนี้ คงจะเป็นไม้แท้อยู่มั้งฮะผมคิดว่านะ โอ้โหในเหล็กแท้ด้วยโอเคโหสุดยอดสนใจทักมานะครับราคาก็ไม่แรงด้วยมีไม้อับแล้วกล้องด้วยฮะ โอเคนะครับนี่ก็เป็นอะไรที่เติมมาก็มีซิลิโคนนะฮะก็แก๊สเพิ่มเนาะลายพรางแล้วก็เป้าเอาไว้ แจกโปรโมชั่นปีใหม่เพียบเลยนะครับผมก็สั่งมาให้ลูกค้าสนใจรุ่นไหนทักมานะครับผมก็เราพร้อมจัดส่งลูกค้าทักมาโอนมาปั๊บส่งปั๊บเลยนะครับเราส่งของร้านอันนี้ก็สินค้าเรามีเต็มร้านเลยฮะเต็มสต็อกเพิ่งจัดร้านใหม่นะฮะ สวยงามจริงๆนะฮะ ก็สนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับผม โอเคนะครับตัวนี้ <laughs> เป็นโนก็ หลับดีฝันดีโอเคนะครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีปีใหม่ฮะใกล้ๆแล้ว ครับ ขอบคุณนะครับผมสนใจทักมานะครับรุ่นไหนก็สอบถามกันครับ